สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิการคำนวณในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับครูมี่อีกแล้วครับในครั้งนี้ครูมี่จะมานำเสนอนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การแก้ปัญหาเรื่อง ขั้นตอนของการแก้ปัญหาครับก่อนอื่นเลยเรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในครั้งนี้กันดีกว่า มาตรฐานการเรียนรู้ว 4.2 ตัวชี้วัดว 4.2 ป 4/1 ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาการอธิบายการทำงานการคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายครับ เรามาดูเป้าประสงค์ปลายทางที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในครั้งนี้กันดีกว่า อันที่ 1 อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 2 วิเคราะห์และเขียนวิธีการแก้ปัญหาของตนเองได้ตามขั้นตอนการแก้ปัญหาข้อที่ 3 เห็นความสำคัญของขั้นตอนการแก้ปัญหา การนำไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน จากครั้งที่ผ่านมาครูมี่เนี่ยได้นำเสนอนักเรียนในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยต้องแก้ปัญหาตามขั้นตอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนักเรียนอาจจะสงสัยว่าการแก้ปัญหาหรือขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพเนี้ยคืออะไรเดี๋ยวครูมี่จะมาแนะนำให้นะครับขั้นตอนการแก้ปัญหาเป็นวิธีการหรือหลักการที่จะนำไปใช้การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้จริง ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะประกอบไปด้วยขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือการระบุปัญหารวบรวมข้อมูลวางแผนการแก้ปัญหาการลงมือแก้ปัญหาและสุดท้ายเลยคือการทดสอบและประเมินผลครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะมาให้นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันอ่านสถานการณ์ตามที่ตัวอย่างกำหนดนะครับสถานการณ์ตัวอย่างเนี่ย เขาบอกว่าแบงค์ชอบนอนดูการ์ตูนและเล่นเกมตอนกลางคืนทำให้นอนดึกเป็นประจำส่งผลให้แบงค์เนี่ยตื่นสายและเดินทางไปโรงเรียนไม่ทันเวลาเข้าเรียนโดนหักคะแนนความประพฤติแบงค์จึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองโดยปรับเวลานอนให้เร็วขึ้นและตื่นให้เช้ากว่าเดิมเพื่อให้สามารถเดินทางไปโรงเรียนได้ทันเวลานั่นเองครับ คราวนี้จากสถานการณ์ที่ได้ผ่านมานะครับเรามาดูกันว่าครูมีคำถามอยู่3ข้อนะครับอยากให้นักเรียนได้ลองวิเคราะห์กันว่าจากสถานการณ์เนี่ยปัญหาคืออะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับปัญหาก็คือแบงค์เนี่ยชอบนอนดูการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมตอนกลางคืนทำให้นอนดึกนั่นเอง แล้วปัญหาเนี้ยส่งผลกระทบยังไงกับตัวแบงค์บ้างครับ โอเคครับแบงค์เนี่ยก็เลยตื่นสายครับแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนไม่ทันเวลาเข้าเรียนนั่นเองแถมยังโดนหักคะแนนความประพฤติอีกด้วย คราวนี้ในสถานการณ์เนี้ยมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรครับ เขาบอกว่าแบงค์เนี่ยก็เลยต้องปรับเวลานอนแล้วครับแล้วก็ตื่นให้เช้ากว่าเดิม ครับผม จากสถานการณ์ของแบงค์ที่ผ่านมานะครับครูอยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยเคยมีประสบการณ์เดิม ในพวกนี้บ้างหรือไม่ครับลองดูนะอันแรกครับสอบได้คะแนนน้อย ต่อไปครับตื่นสายมาโรงเรียนสายครับ ต่อไปครับอ่านหนังสือไม่ออก ต่อไปครับไม่อยากมาโรงเรียนเพราะว่าทำการบ้านไม่เสร็จ และก็สุดท้ายแกล้งป่วยเพราะว่าไม่อยากเรียนวิชาที่ไม่ชอบนั่นเอง จากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนเคยเป็นกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยครูยอมรับเลยครับว่าครูก็เคยเป็นนะครับดังนั้นปัญหาพวกนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่ว่าครูจะขอยกมาหนึ่งปัญหาแล้วกันนะครับที่เป็นประสบการณ์ที่ทุกคนน่าจะเคยเป็นนะครับนั่นก็คือ สถานการณ์การสอบได้คะแนนน้อยครับ ครูให้นักเรียนได้ลองตอบคำถาม3ข้อเล็กๆนี้นะครับแล้วลองดูกันว่าสถานการณ์เนี้ยปัญหาเนี้ยมีวิธีการแก้ไขหรือเปล่าครับการสอบได้คะแนนน้อย แน่นอนครับต้องมีวิธีการแก้ไขแน่นอนครับแล้วนักเรียนเนี่ยเคยหาวิธีการแก้ปัญหาดังกล่าวหรือไม่ครับ บางคนเคยบางคนไม่เคยใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับนั้นมาดูข้อสุดท้ายเลยกันถ้าเคยเนี่ยนักเรียนแก้ปัญหาดังกล่าวสำเร็จหรือไม่ครับ บางคนสำเร็จบางคนไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับคนเราต้องค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแต่ครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับคราวนี้เรามาลองดูขั้นตอนที่ประกอบมาเป็นการแก้ปัญหาดีกว่าครับขั้นตอนทั้ง5นี้จะประกอบไปด้วยอันที่1ครับระบุปัญหาครับ อันที่2รวบรวมข้อมูลครับอันที่3วางแผนการแก้ปัญหาครับอันที่4ลงมือการแก้ปัญหาครับและสุดท้ายเลยคือทดสอบและประเมินผลครับ คราวนี้หลังจากได้เรียนรู้เรื่องของขั้นตอนนะครับในการแก้ปัญหาไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาลองดูซิว่าขั้นตอนแต่ละอันเนี้ยมันมีความหมายหรือว่ามันคืออะไร นะครับขั้นตอนที่ 1 การระบุปัญหา นั่นก็คือเป็นการทำความเข้าใจปัญหาครับว่าปัญหาเนี้ยต้องการอะไรโจทย์ต้องการอะไรและอยากทราบอะไรครับต่อไปเป็นขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลครับขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็เป็นการรวบรวมข้อมูลนำความรู้ที่มีอยู่หรือหาความรู้เพิ่มเติมมาใช้ในการแก้ปัญหาครับต่อไปคือการวางแผนในการแก้ปัญหา วางแผนในการแก้ปัญหาเนี้ยก็เป็นการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับซึ่งอาจจะหาได้หลายวิธีโดยเลือกสถานการณ์ที่มันเหมาะสมกับปัญหานั้นๆครับต่อไปคือแก้ปัญหาหรือลงมือแก้ปัญหาครับเป็นการเริ่มแก้ปัญหาตามวิธีการที่เลือกในข้อที่3นั่นเองและสุดท้ายแล้วทุกปัญหาจะต้องมีการประเมินผลว่าการแก้ปัญหานั้นมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับเป็นการตรวจสอบผลลัพธ์ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องหรือไม่ครับ ต่อไปเลยนะครับเรามาลองดูคำถามนี้นะครับสองคำถามเล็กๆที่ครูอยากจะถามนักเรียนนะครับจากที่ครูได้แนะนำนักเรียนมาทั้งหมดก่อนที่นักเรียนจะลงมือแก้ปัญหาเนี่ยนักเรียนทำอย่างไรดีครับ ถูกต้องแล้วครับนักเรียนก็จะต้องหาที่มาหรือหาสาเหตุของปัญหาหาวิธีการแก้ปัญหาหรือรวบรวมข้อมูลในการแก้ปัญหาว่าวิธีการแก้ปัญหาใดบ้างนะครับมันจะเหมาะสมกับปัญหานั้นและก็เลือกวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนั่นเอง ต่อไปครับข้อต่อไปหลังจากที่นักเรียนลงมือแก้ปัญหาแล้วนักเรียนเนี่ยทำอย่างไรครับ เยี่ยมมากเลยครับก็ต้องตรวจสอบผลลัพธ์หรือประเมินผลทุกครั้งว่าเราสามารถแก้ปัญหานั้นได้หรือไม่ได้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสถานการณ์ตัวอย่างนะครับจากสถานการณ์นี้มีชื่อว่าพาเด็กน้อยขึ้นจรวด เด็กคนหนึ่งจะเดินทางผ่านด่านต่างๆไปขึ้นจรวดที่อยู่อีกด้านหนึ่งแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามตารางนักเรียนเนี่ยจะหาเส้นทางพาเด็กเดินผ่านไปได้อย่างไรให้สามารถเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดและก็การเดินทางเนี้ยจะต้องขึ้นหรือลงไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ไม่สามารถเดินทะแยงหรือว่าแนวเฉียงได้นะครับ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าจากขั้นตอนที่มีมานี้นะครับเราจะสามารถสรุป การแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับดังนั้นเราจะลองมาทำตามขั้นตอนทั้ง5ขั้นดูขั้นแรกนั่นก็คือการระบุปัญหา จากโจทย์เนี่ยเขาเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยพาเด็กเดินทางนะครับโดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดแล้วก็ห้ามเดินทะแยงนะครับหรือแนวเฉียงต่อไปเป็นขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลครับขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนั่นก็คือเราจะดูว่าโจทย์เนี่ยเขาให้อะไรมา โจทย์เนี่ยเขาให้ทางเข้าและทางออกมาครับแล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละด่านด้วยนะครับคราวนี้เรามาลองดูการวางแผนกันดีกว่าครับการวางแผนในการแก้ปัญหานั่นก็คือเราเนี่ยจะสามารถพาเด็กคนนี้ข้ามไปยังไงโดยเสียค่าใช้จ่ายที่น้อยนะครับเราก็จะมีวิธีที่หลากหลายหลายเส้นทางหลายหนทางมากมายนะครับแต่ว่าเราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยที่น้อยแล้วก็ห้ามเดินทะแยงมุม ดูว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดหรือไม่ครับต่อไปเราจะลองเริ่มเดินดูครับ จากตารางนี้นักเรียนลองดูสิว่านักเรียนสามารถ ตอบได้หรือไม่ได้ครับ อันแรกคือ เลข1ครับ ต่อไปนะครับเราจะเริ่มที่1เสร็จแล้วห้ามเดินเฉียงดังนั้นไปซ้ายไปขวาได้ก็จะเป็นเลข2ครับ หลังจากนั้น8รู้สึกจะมากกว่า1ถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องลงมาครับไปที่เลข1ครับหลังจากนั้นเราไปไหนดีวะ7 7ไม่ได้เพราะว่า7แพงกว่า3ดังนั้นเราต้องไปที่3ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับเราจะไปกันที่1แล้วก็2ครับ เพื่อเลือกเส้นทางที่น้อยที่สุดนั่นเองคราวนี้เรามาลองดูกันว่าเราสามารถทดสอบและประเมินผล กิจกรรมนี้ได้ยังไงนะครับนักเรียนลองเอาตัวเลขมาบวกกันสิว่าเราจ่ายไปทั้งหมดกี่หน่วยครับ ถูกต้องแล้วครับเราเสียค่าใช้จ่ายนี้ทั้งสิ้น10หน่วยนะครับซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับดังนั้นถือว่าสำเร็จผลในการแก้ปัญหาครั้งนี้ครับ จากความรู้ที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับแล้วก็เป็นการสรุปยืนยันที่ชัดเจนแล้วว่าขั้นตอนในการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นหลักในการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีมีอยู่5ขั้นตอนด้วยกันนั่นก็คือการระบุปัญหารวบรวมข้อมูลวางแผนการแก้ปัญหาลงมือแก้ปัญหาและสุดท้ายคือทดสอบและประเมินผลครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่นักเรียนเนี่ยน่าจะรอคอยแล้วครับกิจกรรมนี้มีชื่อว่าลูกบาศก์ การปฏิบัติคืออยากให้นักเรียนนะครับทำการแบ่งกลุ่มในการทำกิจกรรมกลุ่มละ 3-4 คนครับ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นั่นก็คือเสนอวิธีการคาดการผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายครับ ต่อไปวัสดุอุปกรณ์นะครับคือ สมุดสำหรับจดบันทึกหรือแบบฝึกหัด1เล่มครับภาพลูกบาศก์4ภาพที่มีสีที่แตกต่างกันนั่นก็คือต้องมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวครับและก็สุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือปากกา1ด้ามนั่นเองครับ คราวนี้ เราจะมาลองดูกันว่า กิจกรรมนี้เขาให้ทำอะไรครับ เราต้องมาดูกันก่อนครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์เขาบอกว่าเราจะสามารถเรียงลูกบาศก์เนี่ยได้กี่วิธีครับ ต่อไปครับรวบรวมข้อมูลลูกบาศก์4ลูกเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันแน่นอนครับ ต่อไปขั้นที่3นะครับคือการวางแผนในการแก้ปัญหาเราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร คำตอบนั้นก็คือเราจะต้องลำดับความคิดเป็นข้อความครับ คราวนี้เรามาเริ่มให้นักเรียนได้ลองทำกิจกรรมกันดีกว่านักเรียนเนี่ยมีวิธีในการเรียงลูกบาศก์อย่างนี้ได้กี่วิธีนะครับมาลองดูกันครับ หลายคนตอบมาแล้วนะครับเราจะมีวิธีการเรียงลูกบาศก์นี้ทั้งสิ้นแล้วนะครับประมาณ24วิธีครับ24วิธีเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับอาจจะเรียงจากแดงเหลืองฟ้าเขียว ต่อไปเราอาจจะเรียงเขียวแดงเหลืองฟ้าเรียงลงมาเรื่อยๆสลับกันไม่ให้ตำแหน่งของลูกบาศก์นั้นอยู่ที่เดิม แต่ว่ามีคนถามครูครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าตัวเลขมันมากกว่านี้ล่ะเนี่ย4ลูกเนี้ยยังได้ต้อง24วิธีถ้าตัวเลขมากกว่านี้เราจะสามารถคิดยังไงได้ครับ ครูจะขออนุญาตบอกเลยนะครับมันมีวิธีคิดง่ายๆครับเราจะสามารถนำตัวเลขนี้มาใช้ในการคูณครับ วิธีการคูณตัวเลขนี้ง่ายๆครับมีอยู่4ลูกนะครับเราต้องนำเอาเลข4เลข3เลข2เลข1มาคูณกันหมดเลยครับจะได้คำตอบเท่ากับ24ครับ ต่อไปครับเป็นขั้นตอนในการแก้ปัญหาครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนนะครับได้ทดลองการวาดภาพและระบายสีแล้วก็เรียงให้ไม่ซ้ำกันครับตอนนี้มีกิจกรรมนะครับอยากให้นักเรียนนะครับลองเรียงดูครับว่าเราจะสามารถเรียงลูกบาศก์ยังไงลองวาดแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับเราจะมาลองดูกันว่านักเรียนเนี่ยสามารถเรียงลูกบาศก์ได้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงครับ คิดแล้วว่านักเรียนน่าจะเรียงลูกบาศก์ได้อย่างเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ครูจะขอยก ตัวอย่างมาคนหนึ่งแล้วกันนะครับครูเห็นว่าเขามีทักษะในการเรียงลูกบาศก์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอันแรกครับเขาเลือกเรียงสีแดงครับเสร็จแล้วก็เป็นสีเหลืองครับ ต่อไปเป็นสีฟ้าและสีเขียวครับ ต่อไปนะครับเรามาลองดูว่าเขาเรียงยังไงต่อเขาเรียงสีแดงครับสีเหลืองครับอ้าวทำไมเรียงเหมือนกันล่ะแต่อย่าลืมครับว่าข้างล่างมันเปลี่ยนได้นะ สีเขียวครับแล้วก็สีฟ้าครับต่อไปเราได้เซตแรกแล้วนะครับเรามาดูเซตที่2ครับ สีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าครับต่อไปสีแดงสีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองครับ ต่อไปสีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวครับต่อไปสีแดง สีฟ้า สีเขียว และสีเหลืองครับหากนักเรียนสังเกตให้ดีนะครับเพื่อนของเราคนนี้นะครับเขาทำการเรียง ด้านล่างนะครับโดยการสลับสีกันนะครับโดยยึดตัวแดงเนี้ยเป็น ตัวหลักนะครับทำให้เราไม่จำเป็นที่อาจจะลืมหรือว่าสลับตัวได้นะครับดังนั้นเพื่อนคนนี้ถือว่ามีทักษะในการเรียงที่ยอดเยี่ยมเลยครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือขั้นตอนการทดสอบและประเมินผล ไหนเด็กๆลองบอกครูซิว่ามีวิธีอื่นนอกเหนือจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียงไปอีกหรือไม่ครับ แน่นอนครับมันอาจจะมีวิธีอื่นหรือไม่มีก็ได้นะครับอยู่ว่านักเรียนจะพิจารณาแล้วก็ตรวจสอบคำตอบของนักเรียนยังไงถ้ามีวิธีอื่นอย่าลืมบอกครูนะครับ คราวนี้เรามีคำถามอยู่2ข้อครับที่อยากจะสอบถามนักเรียน ถ้ามีลูกบาศก์อยู่3ลูกเนี่ยนักเรียนจะสามารถเรียงได้กี่แบบครับแล้วก็ถ้ามีลูกบาศก์อยู่5ลูกจะสามารถเรียงได้กี่แบบครับครูอยากจะสอบถามนักเรียนดังนั้นอยากให้นักเรียนได้ลองคิดดูก่อนครับ ถ้ามีลูกบาศก์3ลูก จะเรียงได้กี่แบบครับคำตอบนั้นก็คือ6แบบนั่นเองครับ ถ้ามีลูกบาศก์5ลูกเราจะสามารถเรียงได้กี่แบบครับ คำตอบนั้นก็คือ120แบบถูกต้องครับเราก็สามารถนำวิธีการต่างๆนั้นมาใช้ในการคูณเพื่อหาคำตอบตามที่ครูได้บอกไปแล้วได้นั่นเองครับ หลังจากที่เราได้เรียนในครั้งนี้ไปแล้วนะครับเด็กๆลองบอกครูซิว่าการแก้ปัญหาตามขั้นตอนในการแก้ปัญหานี้มีประโยชน์อย่างไรครับ เยี่ยมมากเลยครับเด็กๆหลายคนตอบมาแล้วนะครับนั่นก็คือทำให้สามารถแก้ปัญหาได้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพได้รับผลดีในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง นะครับครูขอเสริมนิดนึงครับ ขั้นตอนของการแก้ปัญหาเนี้ยจะทำให้การแก้ปัญหามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ มาถึงช่วงท้ายของกิจกรรมในการเรียนแล้วนะครับเราก็จะมาถึงแบบทดสอบชวนคิดครับ ในแบบทดสอบชวนคิดของครั้งนี้นะครับครูจะมีสถานการณ์ให้เด็กๆได้ลองวิเคราะห์ครับ สถานการณ์แรกเด็กชายบอยยืนอยู่ที่ป้ายรถประจำทางเพื่อรอรถกลับบ้านในตอนเย็นซึ่งไม่มีใครรู้จัก แต่เด็กชายบอยลืมกระเป๋าเงินไว้ที่โรงเรียนครับ เอาละ จากสถานการณ์ข้างต้นนี้การกระทำของเด็กชายบอยอยู่ในขั้นใดของการแก้ปัญหาครับ อันแรกระบุปัญหาครับ ต่อไปแก้ปัญหาครับ ต่อไปตรวจสอบปัญหาครับ แล้วก็ต่อไปวางแผนแก้ปัญหาครับ จากที่เราลองเรียนไปแล้วนะครับนักเรียนลองบอกครูซิว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของบอยเนี่ยอยู่ในขั้นตอนใดครับ เยี่ยมมากเลยครับนั่นก็คือขั้นตอนการระบุปัญหานั่นเองเพราะว่าการระบุปัญหาเนี่ยจะเป็นการทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับปัญหาว่าต้องการอะไรแล้วก็เตรียมพร้อมในการแก้ปัญหาได้ครับไหนใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากเลยครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว อ่ะคราวนี้เรามาลองดูข้อที่2กันดีกว่าครับ ถ้ามีลูกบาศก์ทั้งสิ้น6ลูกนักเรียนจะสามารถเรียงได้กี่แบบครับ ข้อที่1 120แบบ ข้อที่2 360แบบ ข้อที่3 720แบบแล้วก็ข้อที่4 1024แบบครับ เราจะสามารถเรียงได้กี่ลูกครับถ้ามีลูกบาศก์6ลูก ถูกต้องครับเก่งมากเลยเราจะสามารถเรียงได้ทั้งสิ้น720แบบครับ720แบบนี้มาจากนะครับเราจะสามารถนำลูกบาศก์ทั้ง6ลูกนี้มาคูณกันนะครับโดยการคูณคือเอา6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2และคูณ1นะครับจะได้ทั้งสิ้น720แบบครับ เราได้เรียนเรื่องของการขั้นตอนในการแก้ปัญหาไปแล้วนะครับคราวนี้ครูจะอยากฟังนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมีความคิดรวบยอดหรือสาระสำคัญอย่างไรบ้างครับ เยี่ยมเลยครับ ความคิดรวบยอดที่เราได้ในครั้งนี้นั่นก็คือการระบุปัญหารวบรวมข้อมูลวางแผนการแก้ปัญหาลงมือแก้ปัญหาทดสอบและประเมินผลเป็นขั้นตอนสำคัญของหลักการที่จะนำไปใช้แก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการนำเสนอผลงานของนักเรียนนักเรียนเนี่ยอย่าลืมนำผลงานในการวาดลูกบาศก์นะครับไปนำเสนอไว้หน้าห้องเรียนเพื่อให้เพื่อนได้ลองพิจารณานะครับว่านักเรียนสามารถเรียงได้ถูกต้องหรือว่าผิดพลาดประการใดบางคนอาจจะมีวิธีการเรียงที่แตกต่างจากเพื่อนลองไปถามเขาดูว่าเขาเนี่ยทำไมถึงคิดที่จะเรียงลูกบาศก์แบบนี้ครับ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับการประเมินผลในการเรียนของนักเรียนในครั้งนี้นักเรียนเนี่ย มีนำความรู้เกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาและขั้นตอนของการแก้ปัญหาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างครับไหนลองบอกครูสิครับ เยี่ยมมากเลยครับ เก่งมากๆเลยสำหรับทุกคำตอบนะครับดังนั้นทุกคำตอบที่ตอบมาก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่านักเรียนเนี่ยผ่านการประเมินผลในครั้งนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับการเรียนรู้ในวันนี้นักเรียนทุกคนเนี่ยผ่านจุดประสงค์ของการเรียนในหัวข้อ 1. อธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง 2. วิเคราะห์และเขียนวิธีการแก้ปัญหาของตนเองได้ตามขั้นตอนของการแก้ปัญหาและก็ข้อสุดท้ายคือเห็นความสำคัญของขั้นตอนการแก้ปัญหาในการนำไปแก้ปัญหาในชีวิตจริงครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการเรียนในครั้งนี้ของครูมี่สนุกเหมือนเดิมไหมครับ ถ้าสนุกครั้งหน้าจะเป็นอะไรมาลองติดตามกันนะครับครั้งนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ